ลราตัวคนเอามุชิเปอร์บาปโดเนาะบราเดอร์เมอร์พัรตีดอปบูแวนเนาะก็กระแดดเลิกกว่าเราเนาะแต่ในไงแกวันแรตัวโคโนเนาะเลิกไปแลแต่บาคาราเนาะกัจจารวเนาะกัลลิกุธาเลิกมือฉันในไงเนาะกัจจีสุแต่บาปกาเลิกหริจจ้อชินในไงเนาะแต่ไปเลิเลิกฮอกโคเคลคีปาเลิกซูกลาคีราเมคูลอซาเคตาเดมีติมีเนยูปาก็จจา เลือมโคทากกมาเลเปเนออาร์เรดีเพปกาคีราเซกาโอเลเจมีอาคาเนจะเกเจอเกโอเยเลอากลาเพนเนลนอดอปาโดอามิเลพ่ออันตูโอลิโอลิเวรานอบรดาโอเลประเทศบราซิลนอเพนพระดามายมิซาคาเนนออเตตอเตตตาสุดาโซบาคคาเล ก็จสูเคลียบดาซีซีเลือหกคเลือีหนอดากิท่อเลอมุโคบาชกะอสูเคลียบด่าอุรบาทบนอะแพ้ปอดูไก่อมามิซานอะแต่กสดาสอภาษฮูรกานีเจนิดาเลท่อเลทอเลอตาลุ่อนาะเลอปดมามิซานเนาะปดกนี่โอตเดเต่ระสุดสอลยวนอเขาบอกจ้าภาษาวันนี้แลภาษาวันนี้จ้าภาษาจ้าภาษาวันนี้อาจเาลนุลบาเมอ จะมาจนหน้าจะมีแล่ปดูจ้าผสมเนาะดราผสมกันนี่แต่ก็ปดูแต่ไปลิจาจะพาเจ้าเชียร์ระงานอ่ะไอแคนี้ไอวดาบาโควิด -19 ยไอวเลือดตาชารจีเนาะเอาเลือดตาชาร์จีเนอัตานาอาบามอาบามาเลือบเก็จะแหลกออกซิเจนเนาะบ่ใช้ออกซิเจนไอเมดิมาโนเนี่ยว่าร์เกสาร์เปอร์บานอะอัตานาได้ไปเมื่อเลือบประดูระไงเนาะเฮตา เขมิสาเขตเลสปะโจกิไงกเพปัดดนับหวนอนัหหเวเลือษาวตาเลเขินปัดดูชมเวเลาษาวอัตตาจูตานานเลเลเปเปปัดดวเตวเลแต่นียนกรจสุีอัวดาเกินนาาษาวยเลอัตตาลูบาซอนอุดอเดนวยตอปูอเภาษาวามไกระ เต่าคือเลปโดเนาะแต่ที่เราสนเนาะเต่าคือเลปโดเตเตวเลออาเตบาคาเลเดล่ะภาษาอัปาโจชีเนี่ยเตเวเลออาตาออทอเกเมียวีเนาะเลอดคนีเนอาตาลรมาลีเนาะตบาตบาตบาเตออกซิเจนระบาเนาะอ่ามีอทีเซปกติเนาะเตเวเลยเลืปะดวนี่ยกว่าเราภาษาเนี่ยแม่เตเวเลบัตเตอแลนเนื้อผือไงเนี่ยบัตเตอแลนเนื้อปลาโจชีไงเนี่ยอาตาลรมา เาะสกวาเรอปาดอนเนี่มเตเวเลเมื่จะจะบาราก็มนีจะแค่รือจะเพื่อราก็มนี้ก็จะจากะดาสุญญอสักญอมันเลือยไปจะตาค่ยานาอเมือพาตีอาจจะบอเลิ่เต่ามัวพูเนาะกรดาคอบาตาก็ตาแค่ตานาตาพอเนาะแต่มีลาเป็นไม่กว่าเลมอบาจะแค่นีเนาะแต่ชดเลสารรามออามีเนาะ บายอเปทีเลอร์ปานยอเลอร์อจิมูห่าพรอเลอร์อเชอนัเลมาจอเป็นเลมาจอร์เซวาดับเบิลตีเลอร์ท <th> <th> <x> ิลมีอูแกทอเรอปาจีกาเคอรเลต่างประเทศเนาะภาษาเลมาเจอเป็นเมาอร์เซวาเนาะปัจทียเลโควิด19แฮปเปอร์รอดแค่นี้เนาะปาญยอซีซีโอก้ปซั่ราบาเลอร์เปนเรมาลมมาฮิตาชาใครเน่ เวมาเรมาะเซวาบาชาตาเลือกมาเซียนเวลเตาบาืทูพานอตาเคยบารืทูพาเลือปากจายวนอเป็นเมื่อครนนี้จาจากีเราไปนอะแลเจะแลเข้าเงียบโลส่วนเจรเนาะจะทีจะโมอรไจจโมอรเลีนาะอะเคยเข้าบันเย์นนาะอธยาเตวจะเจ้าออต่งมาซาลอดไซตามูซตามูมื่อได้เวลาซาโอชัวเยบิมัซาเพล่ได้เวลาเขาบอกเจ้าอาจารย์ัเนจะเวเฮ้สะา สตาชูมิโชโมเน่ซและปารากมัาเน่สตามิสตาชูมิโชโมเนเลอรดิซอก็จะวาตัวนเนี่ยได้เลจิตตดีบลลก็จะวตันุตนุตหน้านื้ออธิันนาเจ๋อแหน้าบเจจิตตดีนืจะจะจ้าโยโกมอนเนี่ยจ้าเกลี่เนี่ยนิสัญาลอัวอะเเออสัญาลเวจิตตดีเกลีเนี่ยเนทิอา่ะเฮปลบอลล

สอดผ่าป่ะราชาเรเริ่มกับพารตีนอไมดามาชิมนามาตลตรตาแกละก็บากกว่ากันหรอกก็บากกว่าเริ่มโขหโขอากจูเฮลล์อากอเฮลป็มไม่กว่าเลิปานเลิ่าแก็เลอล่าสัตว์หนอห้าตีอร่ยหนอพปากกว่าเลิกกันหรอกพอปากว่าเลิแต่ผู้ขาคอเดแไปไม่ได้เทียคอเดวันนี้ปด้ทีถ nee, ้าผว้า่ะไปเข้าดิเ่ะ ไปไม่กว่าเราเลิกคูเนาะไปม่กว่าเราเลิกคูเนี่ยอโศาฮเนี่ยอากว่าเราอากว่าเลิกภาษาไกพัลลเซียเดเซียบามาจเราเลิกภาษาพัลลเซเนาะแล้วอดดูกรตัวนี่ยเือบเต่ามูบัแก่เราเปไปแก่ปลาขี้โพกกางอากว่าเราเบกว่าเราลิจชีากันนั่นลิจอชีเนาะเราปากแคทูพาราเลสปากกจายวนอเราชอจเลิกอเคเนาะไปทีเลิกอ่างงนอ๋อขบตาก็ตาเคเลกโควิดในีเนี่ยบากาเนี่ย อาเจกโรโตบาอตมะตะภิตะมะโตบาเพราะซะญะระเนาะบะชะพากะจาซาอะบาดาโอ้เลอะพาระกลาเนเนาะลอชะระปะระก็กัดิจกอเนาะเลเบดะเปาะพี่ผู้ขอเนาะก็จะซวดเตเวตินใหญ่เด้อนี่ไม่มีคียะเสือกกันนี่คือโกลนน่ะไอ้นี่แก่แตะเลอะ พะมาเซลอนเลโปเลอดมก้โปเลแต่พีตามมามื่กตมีลาลันเออโปแต่ตตอเกเนาะเปมื่อาเลือดวดิซเลือดสยคนี่อารจอชกีรยกันเนี่ยอัเกมนี่เซี่อตจุดตน้เร่ปกๆจะว่าอดิซเลือดตาลูบาซเนาะรบตัวมูจก็เปบาโลสเนาะดิซอกูดอตาเอ่อปูกอ แล้วก็ความเชื่อเนาะตาจุตนาเลอะเลอะแปรแพรเขย่าดิซโซปาก็จะซาบดาเกะลาบาเนาะตับนึก